สนับสนุนโดย ใหม่ เอ็ม จี ทรี ชีวิตไหน สไตล์ไหน ก็ฟัน
กลับมาที่ชุมชนคนชอบช่วยนะคะ บ่ายนี้อยู่กับรังสิมาแล้วก็ป้าจอยสุนันทวดีค่ะ เอาเรื่องดีๆอีกดีกว่า
ไปช่วยกันอีกสักเรื่องหนึ่งค่ะป้าจอยทุกๆปีเลยนะคะเวลามีการจัดกิจกรรมพาไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสก็เนี่ยเขาจะมาทำกันในช่วงนี้ค่ะห้าธันวาคมถือว่าเป็นการถวายกุศลด้วยใช่นะคะมีอยู่กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มจิตอาสาที่เขาทำกันมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะคะรับบริจาคมาทั้งเงินทั้งสิ่งของครั้งนี้ไปกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเป็นโรงเรียนบ้านโคกกลางนะคะที่นั่นเนี่ยเป็น
ค่ะ อืม ถวายในหลวง ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นก่อนที่จะไปก็ต้องแปะป้ายไว้หน่อยเอ
จัดขบวนก่อน จัดขบวนก่อน
อ
เพราะว่ารถหลายคันนะคะ บางคันก็ขนคอมพิวเตอร์ บางคันก็ขนเสื้อผ้า
ค่ะ
บางคันขนเสบียง บางคันก็เอาแต่เพื่อนๆกันเข้าไป แล้วทีนี้ต้องจัดระบบการเดินทางให้ดี
โอ้โห
พื้นที่มันทุรกันดารไงรังสีมา
ไม่ได้เข้าง่ายๆเลยนะคะโรงเรียนบ้านโคกกลางเนี่ยอยู่หมู่หนึ่งบ้านเมืองหงตำบลเมืองหงอำเภอจตุรพักษ์พิมานของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อืม จ้ะ
อนุบาลหนึ่งถึงป หกมีเด็กรวมอยู่ทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน
โอ้โห
แล้วก็มีคุณครูอีกสิบสี่คนนะคะ
ค่ะคณะนี้ก็ทำกิจกรรมต่อเนื่องมายาวนานนะคะยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราไปคุยกับตัวแทนของกลุ่มจิตอาสานะคะ คุณสุรศักดิ์สังคมณีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุรศักดิ์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรังสิมาและคุณสุนันทวดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห เห็นสิ่งที่คุณสุรศักดิ์ทำแล้วชื่นชื่นชมเลยนะคะ เพราะว่าเห็นว่าทำแบบนี้ต่อเนื่องมา
อืม
ยี่สิบ ปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีครับตั้งตั้ง้แต่เราเป็นกลุ่มนักวิทยุสมัครเล่นบางพลีครับ
โอ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
จุดเริ่มมันมาจากไหนคะ
คือกิจกรรมของนักวิทยุสมัครเล่นนะครับคือกิจกรรมหลักเราก็คือการที่เรา ช่วยเหลือน้องๆในในถิ่นทุรกันดารแล้วก็บริจาคสิ่งของตามตามต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้พิจารณายังไงคะว่าปีนี้จะเดินทางไปโรงเรียนนี้ ปีหน้าจะเดินทางไปโรงเรียนนั้นนะคะ
คือเราจะมีกลุ่มคณะกรรมการนะครับของเรามีประมาณสิบท่านเพื่อที่จะตัดสินใจว่า ทางโรงเรียนไหนขอความแสดงความจำนงที่จะ
อ๋อ
อืม
ขอรับบริจาคสิ่งของเช่นคอมพิวเตอร์เครื่องซักผ้าเครื่องปรินเตอร์นี่ครับ
ค่ะ
คือของกลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็เราจะดูกำลังของเราด้วยว่าเราจะจัดหาอะไรให้ให้กับทางโรงเรียนได้บ้างครับ
อ๋อ ค่ะงบประมาณนี้ก็มาจากในกลุ่มนะคะที่ช่วยกันบริจาคว่าอย่างนั้น
อืม
ครับผม
ค่ะ
ก็ประมาณประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ
โอ้
โอ้
ต่อต่อครั้ง
อันนี้ได้ได้เป็นเฉพาะเงินสดหรือว่าเป็นสิ่งของมาด้วยหรือว่ารวมกันแล้วคะ
รวมๆกันครับผมรวมๆกันนะไม่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทครับจะเป็นสีทาโรงเรียนทารั้วโรงเรียนพวก
อืม
ค่ะ
อุปกรณ์กีฬาเครื่องเขียนแบบเรียนทั้งหลายครับ
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าปีนี้ไปที่บ้านเมืองหงส์ตำบลเมืองหงส์เนี่ยนะคะไปที่โรงเรียนบ้านโคกกลางมอบแล้วยังช่วยกัน ต่อต่ออุปกรณ์ให้น้องด้วยนะ
เอ่ออันนี้ทาสีให้ด้วยป่ะคะ
อันนี้ทางโรงเรียนจะทาเองนะครับ ส่วนเราจะเป็นผู้ที่นำสีไปให้นะครับ
อ๋อ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำสีล้อยางพวกนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนแห่ง
ผมจะมีเรื่องเล่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเราจะไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนบ้านวังตะเคียนนะครับ โรงเรียนบ้านบุหัวช้าง แล้วก็ศูนย์เด็กเล็กวังวลีวนนะครับอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ
อ๋อ
อืม
ดีจังเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือคนอื่นอย่างไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลยนะคะเอาเป็นว่าการเป็นจิตอาสาเนี่ยมันให้อะไรกับคุณสุรศักดิ์บ้างคะ
ค่ะ
คือเรื่องแรกเลยครับ เราทำให้สังคมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันกันนะครับ ช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
ค่ะ
คุณสุรศักดิ์คะปีต่อไปถ้าคุณผู้ชมอยากจะเข้าร่วมกับการบริจาคเพื่อน้องบ้างแบบนี้ติดต่อที่ไหนคะ
ติดต่อได้เราจะมีเพจของเรานะครับ เพจเพื่อนน้องนะครับ แล้วก็เบอร์มือถือของผมก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม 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 สี่ ศูนย์ นะครับ
อืม
นี
แฟ่นเพจชื่อสั้นๆเลยเพื่อน้อง
เพื่อ เยี่ยมเลยนะคะ
ครับ
เยี่ยมเหรอ
อ๋อ
เราเห็นกลุ่มจิตอาสาแบบนี้หลายกลุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าการทำเพื่อคนอื่นเนี่ยมันเป็นการให้ที่น่ายินดีเหลือเกินนะคะ
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยจะคิดถึงแต่ตัวเอง
ครับ
แต่กลุ่มจิตอาสาบริจาคเพื่อน้องนี่เขาไม่ได้คิดแบบนั้น และกลุ่มก็ขยาย การการมอบให้น้องๆเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆปีเลย
อืม
ขอชื่นชมค่ะคุณสุรศักดิ์ วันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ